สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวสมนึกก็สิมาเบิ่งติดตามชีวิตน้องนงในการทำงานนะครับเด้อ ไปชมกันเลยครับผม ขอบคุณครับที่รับชมครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวนึกก็มาหาน้องเด้อครับเด้อ มาหาน้องวิทย์น้องนง มาติดตามชีวิตการทำงานของน้องทั้งสองคนครับผม ไปชมกันเลยครับผม นี่แหละครับ แต่ละมื้อแต่ละเว็น เพิ่นเฮ็ดงานเป็นจั่งใด นี่แหละครับ เกียงงัว ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละเว็นของเพิ่นครับ เฮ็ดงานไป <coughs> ครับ น้องวิทย์ก็ได้ น้องวิทย์น้องนงเฮ็ดงานไป ให้กันไปครับ นั่นล่ะ ไป งัวกะถ่ากินเฟียงครับพี่น้อง บรรยากาศเพิ่นก็ได้ บรรยากาศดีคักครับพี่น้อง นี่ก็เป็นรถทำงานเพิ่นเด้อครับเด้อ น้องนงน้องวิทย์เฮ็ดงานซอยกันครับผม นี่รถประจำตำแหน่งเพิ่น ก็เป็นก้อนฟางครับ ก้อนฟางเพิ่นเฮ็ด ก้อนฟางเพิ่น นี่ก็งัวมันก็ถ่ากิน รอกินหัวอาหารครับผม มันก็รอ ตันอยู่ซื่อพี่บ่ อาบิด เสียงมันตันอยู่ซื่อพี่บ่ นะครับ งัวมันก็ถ่ากินเหี่ยครับผม ว่ามันก็ถ่ากินเหี่ยครับ วันแต่ละเว็น ชีวิตของเพิ่นครับ ครับ เกียร์งัว
เข็นมาเข็น
เอารถเข็นมาเข็นเอา แล้วเร็วก็ นะครับ บรรยากาศดีครับ พี่น้อง เนี่ย ไปเฮ็ดงาน กวาด เนี่ย ต้นดอก นี่นะครับ ตามติดชีวิตน้องนงนะครับ ไปครับผม ไปเฮ็ดงานไปครับ กวาดออก งัวก็หิวครับ หิว หิวหลายครับผม ย่างหลังกดรวยลาย รวยลาย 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 นะ พากิน มันก็อยากกิน ชีวิตน้องนงน้องวิทย์นะครับ คุณมันก็กวาดเนี่ย งัวก็ทากิน เหลียวเบิ่ง ถ่ายหยังน้อ มันก็เบิ่ง ชีวิตเป็นเนี่ย กวาดหัวอาหาร หัวอาหารครับ บรรยากาศก็ดีครับผม หัวอาหาร ปล่อยออก ออโต้บ่ไหล ปล่อยออกเอาเลย ครับคน
บ่ไปไสบ่ฮ้าง
ฮะ
มือบ่ไปไสบ่ฮ้าง
มือบ่ไปไสบ่ฮ้าง มือคนสิไปธุระฮ้าง ให้เถ้าแก่เฮ็ดลองเบิ่งแน่ล่ะ มันจะได้ฮู้ ครับ กวาดหัวอาหาร อาหารให้งัว นี่ครับ ชีวิตน้องนงทำงาน ครับ งัวน้อยครับ เขาไว้กินฟางเลยนะครับเด้อ เป็นหัวอาหารที่บดไว้แล้ว เฟื่องบดหมุนๆนะครับ สวนหมักชาดูครับพี่น้อง ไปทางไหน
ไปนี่ ไปจอดเอารถไปจอด
ว่า
ค่อยๆเบาๆเบาๆ
ไปย่านเนี่ย ไปย่านเนี่ย
เอามันก็เป็นตาย่านแล้วเนาะมึง
เอาไว้ลง
ค่อยๆไป
โอ้ยเป็นตะย่าน มือใหม่หัดขับนะครับมือใหม่หัดขับ มือใหม่หัดขับ
หวาดเสียวคักคุณน่ะ ต้องจับดีๆเด้อ
จอดนี่บ่
เลี้ยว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  โซเฟอร์มือมานิ่งเลยว่ะ
โอ้ย โอ้ยตาย
โอ้ยหัวซักหัวความไป
ว่าตายว่าความแล้ว
เอาหนีบดักมาซะ